สารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เนื่องในวาระครบรอบ สี่สิบหก ปี วันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ในวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ผมในฐานะอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดี มายังคณะกรรมการสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต พี่น้องชาวพัฒนาชุมชน และบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทุกท่าน
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์
ครับสวัสดีครับลุงมนัส
ครับ สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ผมชลอพงษ์ชุบนะครับหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทองใครขออนุญาตจัดเรียนถามท่าน ลุงมนัสในฐานะประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะฮะว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของตำบลบางเสด็จเราเนี่ยตั้งขึ้นมาเมื่อไรมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่มีวัตถุประสงค์อะไรและเราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างของของกลุ่มครับเชิญเลย
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลบางเสด็จเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ครับครับ
ซึ่งก็ได้แนวคิดมาจากเจ้าหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนนี่แหละมาให้ความรู้
โอ้มีการโครงการครับ
แล้วก็เลยก่อตั้งได้สำเร็จ ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยคนสมา
พันแปดร้อยคน
ครับ
ของทั้งตำบลใช่ไหม
ครับทั้งตำบล และสัจจะแต่ละเดือนเนี่ยเดือนละสี่แสนเศษ
โอ้สี่แสนกว่าบาทนะนะ
เพราะฉะนั้น ปีปีหนึ่งก็เกือบห้าล้านบาทในแต่ละปี
ปี เกือบห้าล้านกว่าบาท
เพราะฉะนั้นปัจจุบันขณะนี้เรามีเงินสัจจะรวมกันอยู่ สี่สิบ ล้านเศษ
โอ้สี่สิบกว่าล้านครับ
เงินจำนวนนี้ก็ ประสงค์หลักก็คือ เป็นกองทุนสำหรับชุมชน
จะเป็นว่า
ให้รู้จักการออม
ครับ
และรวมกันไว้เป็นก้อนใหญ่ๆถ้าสมาชิกคนใดมีความประสงค์จะขอยืมไปลงทุนประกอบอาชีพก็มายืมไปได้ตามระเบียบที่เราตั้งกันไว้
อ่า อืม เป็น เป็นการกู้
เป็นการกู้เงิน
แล้วแล้วการกู้นี่เอามีหลักประกันอะไรไหมหรือไม่ต้อง
โดยไม่ต้องใช้ใช้เพื่อนสมาชิกค้ำประกัน
อ๋อเพื่อนสมาชิกด้วยกันค้ำประกันกันเอง
คือเราทำแบบไว้วางใจกัน
อ่าคือไม่ต้อง
ช่วยเหลือกัน
เอาใช้หลักคุณธรรมห้าประการของกลุ่มออมทรัพย์เลย
ครับครับนั่นเอง ครับ ครับ
แต่นี้มาดูว่ากิจกรรมของเราเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับ
ก็กิจกรรมหลักก็คือต้องการให้มีคนรู้จักการออม
รู้จักการออม
คือมีเงินเนี้ยไม่ใช่ใช้จ่ายจนฟุ่มเฟือยหมด
อ๋อ ครับ
มีเงินสักเหลือเดือนละร้อยก็ยังดี
ออมมาฝาก
ปีนึงก็ได้พันสอง
ใช่ครับ
สิบปีก็ได้หมื่นสองอะไรประเภทนี้เมื่อเรามีทุนของตัวเองแล้วถ้าเราจะไปลงทุนประกอบอาชีพไม่ต้องไปยืมที่อื่น
อ่าใช่ใช่ อ๋อ
เอาในกลุ่มของเรา
ไม่ต้องไปกู้ธนาคาร
กลับแล้วก็ดอกถูก
ครับดอกเบี้ยลดเท่าร้อยเท่าไหร่
ร้อยละหนึ่ง
ต่อปีใช่ไหมฮะโอ้โห
ต่อปีแค่นั้นเอง
แล้วแล้วจากการพันแปดร้อยกว่าคนของสมาชิกนี่เลยเราเคยสำรวจไหมว่า สมาชิกของเรามีหนี้นอกระบบมั้งไหม
ก็พอมีบ้าง
มีบ้างแล้วเราได้แก้ปัญหา
ก็เราก็เขาก็มาขอมาเล่าให้ฟังแล้วขอให้เราช่วยแก้มันก็ได้
ฮะ ครับ อ๋อก็ก็แก้ปัญหาไปให้กับสมาชิก
นะครับ แต่ว่าบางครอบครัวเขาก็ไม่ต้องไม่มีภาระในการกู้เลยเพราะเศรษฐกิจในครัวเรือนเขาดีนะ
ครับ อ๋อ พอดีอ๋อก็
แต่ว่าก็ถือว่ามีเงินให้เพื่อนๆได้ยืมไปลงทุนประกอบอาชีพจริงๆแล้วเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสอนเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันว่า
ได้ยืมได้ยืมไปใช้ไปประกอบอาชีพครับ
ให้รู้จักการออม
อ่า
เพราะมันจะเป็นภูมิคุ้มกันไงในการดำเนินชีวิต
ครับ
คนเราเกิดมาต้องการความสุขทุกคนแต่ต้องใช้เงินนี้ประกอบ
ครับ
ในการที่จะมีความสุขได้เพราะนั้นเราต้องสะสมทุนตัวเองของเราไว้
อ่า ต่อสะสมทุนตัวเอง
อย่าไปมัวเอาแต่ที่อื่น
ครับ
สะสมของตัวเองไว้บ้าง ถ้ามันไม่พอจริงๆไปหยิบยืมที่แล้วก็เรามีทุนก้อนใหญ่ของเราอยู่แล้ว
นี่คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับ
นี่หลัก ครับ เอาในหลวงรอเก้าเนี่ยเป็นหลักเลย
ครับอ๋อหนึ่งก็คือ
ครับ
เราต้องป้องกันตัวเองก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองให้ได้
แล้วมันจะมีส่วนที่ว่าสมมติเรามีเงินเดือนหกพัน
ครับ
ไม่ได้ใช้จ่ายซะจนหมดเลยเหลือสักเดือนละร้อยสองร้อยก็ยังดีเอามาฝากไว้
เอามาฝาก อ่าครับ
เพราะผมเคยประชาสัมพันธ์เริ่มต้นว่าเรามีเงินร้อยบาทเราไม่คงไม่ไปฝากธนาคารแล้วแต่กลุ่มเรานี่ฝากได้ทุกเดือน
อ่า ครับครับ ครับมา
เดือนละร้อยก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้ก็คือหลักการของการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์ตำบลบางเสด็จที่ใช้หลักคุณธรรมห้าประการในการที่จะขับเคลื่อน
ครับอันนี้เป็นตัวตั้งเลยแหละ
ของกลุ่ม นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์
อืม
ความเสียสละความรับผิดชอบความเห็นอกเห็นใจกันความไว้วางใจ
เพราะ
ห้าอย่างนี้ห้าห้าหลัก
อืม เพราะในห้าอย่างนี้ไม่ใช่เพราะกรรมการต้องสมาชิกทุกคนด้วย
ครับ สมาชิกด้วยนะเป็นพื้นฐานในการ
แล้วผมใช้ระบบ ทางหอกระจายข่าวทุกวันไง
ครับอ๋อก็นี่ก็เป็นปัจจัย
ผมรู้เรื่องอะไรมาไปประชุมจากพัฒนาชุมชนมาก็
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ครับ
ทุกคนรู้เหมือนกับผมหมด
ครับก็ยังไงก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณลุงมนัสนะฮะที่ให้ความรู้แล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้นำองค์ความรู้ของการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์ตำบลบางเสด็จใช้ไปเป็นแนวทางในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ให้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปขอขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
รักในเชื้อชาติ รักเสมอญาติ รักแต่พื้นดิน รักในหากิน พระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาล